ตัวเฮียตัวเฮีย ตัวเฮีย อาม่ามาที่นี่หรือเปล่าอ่ะ
ไม่เห็นน่ะ
แล้วเมื่อคืนตัวเฮียได้ขึ้นไปดูอาม่าไหม
ก็ไปดูหรือถามทำไม
อาม่าหายตัวไปหงหาทั่วบ้านก็หาไม่เจอ
อาม่าอาจจะออกไปข้างนอกก็ได้ หรืออย่าโวยวายไปหน่อยเลยนะ
ไฟไหม้โรงสีเหรอไหม้ได้ยังไงอะจ๊ะ
ไฟไหม้ส่วนใหญ่มาจากห้องทำงานของอากง โชคดีที่คนงานเห็นทันเลยรีบกันดับก่อนที่ไฟจะลามไปเครื่องสีข้าว ตอนนี้ตำรวจกำลังรีบไปตรวจดูอยู่
พี่สมบูรณ์
พบศพผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ที่ห้องทำงาน รู้จักใครที่ใส่กำไลหยกอันนี้ไหม
อาม่า
หงใจเย็นหง
นี่เรื่องมันสลับซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่หงไม่เคยเล่าอะไรให้สมบูรณ์ฟังเลยเหรอ
เอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้านฉันไปหาเขาไม่ยอมออกมาเจอ
แล้ว นี่หงกับสมบูรณ์ยัง
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะเอาเรื่องที่ไฟไหม้โรงสีก่อน เรื่องที่แกให้ฉันเอากำไลหยกหลอกทุกคนว่าอาม่าตายอ่ะฉันไม่ได้ใส่ลงไปในรายงานนะแต่ถ้าพี่โฮมีเส้นสายที่จะขอดูรายงานได้ ฉันก็ช่วยไม่ได้นะ
เอานะยังไงก็ช่วยกันก่อนแล้วกันนะและฉันจะรีบหาหลักฐานมามัดตัวคนผิดให้เร็วที่สุด
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้
หง
หง
อาม่า
หง หงใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนี่พี่เอง นี่ก็สมบูรณ์ ใจเย็นนะ ใจเย็น ค่อยๆค่อยๆ หง พี่ขอถามหน่อยสิ ทำไมหงถึงคิดว่า อาม่ากำลังตกอยู่ในอันตราย
ตัว
หง อ่ะ ฟื้นแล้วก็ดี เล้ง ลื้อพาหงกลับบ้านไปก่อนไป เดี๋ยวอัวตามไปคุยเรื่องจัดงานศพให้อาม่าที่บ้าน
ไปเถอะหง ขอบใจนะสมบูรณ์ ไปนะ
เดี๋ยวก่อนพี่โฮ พี่โฮติดใจอะไรเรื่องไฟไหม้ไหม เท่าที่ผมสำรวจมาคาดว่าอาม่าไปจุดธูปหรือจุดเทียนทำพิธีอะไรสักอย่าง แล้วก็เกิดไฟไหม้แล้วหนีออกมาไม่ทัน แต่ผมไม่เคยเห็นอาม่าไปลงสีเลยนะ
ฮะ อาม่าจะคิดถึงอากงมากก็ได้ ก็เลยเอาของมาไหว้ที่โรงสีไงแต่จริงๆแล้ว อัวก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ
BUGABOOINTER